ประชาชนทั่วประเทศไทยเนี่ยเยอะมาก เขาดูถูกเหยียดหยามพลเอกณัฐพลมากแล้วเขาก็ตั้งข้อสงสัยกับคุณอนุทินชาญวีรกุลว่าทำไมต้องเอาพลเอกณัฐพลมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหมมิหนำซ้ำยังตั้งรัฐมนตรีช่วย อีกคนสองคนที่เป็นสายตรงข้ามพลเอกณัฐพลก็คือว่าไม่เห็นด้วยพลเอกณัฐพลในเรื่องการเปิดด่านตั๋วใบไหนของพลเอกณัฐพลนั้นมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ผมเนี่ยนะฮะไม่อยากจะ กล่าวอะไรถึงคุณณัฐพลในเรื่องของเคล็ดพวกนี้ลางร้ายพวกนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านออกยาณัฐพลออกยากลาโหมไม่ได้ถือเป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรสำหรับนักการเมืองชุดนี้เลยแม้แต่นิดเดียวไม่แปลกเพราะ3 เดือนในวันที่ 1 มิถุนายน 2568 แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคืออนุทินชาญวีรกุลก็เคยล้มก้นจ้ำเบ้าในวัดพระแก้วมาแล้วนะฮะ หลังจากไปร่วมพิธีมังคลาภิเษกเหรียญพระ รูปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนื่องโอกาสราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบนะฮะในพระบรมมหาราชวัง นะฮะ ในเวลาต่อมานายอนุทินก็เปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวว่า ตัวเองนั้นล้มก้นจ้ำเบ้าที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้ว ช่วงฝนตกซึ่งตนสวมรองเท้าปกติหลังจากล้มทำให้สวมแหวนที่สวมประจำสวมไม่ได้เพราะว่าเจ็บนิ้วนางข้างซ้ายบวม ท่านผู้ชมครับเรื่องพวกนี้เนี่ยฮะก็มีเรามาถึงประวิตรวงษ์สุวรรณบ้าง คุณประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกลื่นล้มที่บันไดวัดโพก่อนหน้าของคุณอนุทิน 19 พฤษภาคม 2568 บิ๊กป้อมสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชาติก้าวลงบันไดพลาดลื่นล้มลงบันไดขณะลงอุโบสถของวัดโพ วัดพระเชตุพน หลังจากที่สิ้นสุดการเป็นประธานในฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีเจริญพุทธมนต์ลื่นล้มเลยครับ โดยไม่มีเหตุผลเอามาถึงบิ๊กตู่บ้างถ้าเราย้อนกลับไป2 ปีกว่าที่แล้วก่อนการเลือกตั้งปี 2566 เมื่อวันที่ 3 มีนาคมพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมได้ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยเดินทางไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลสักการะพระเจดีย์ชัยมงคลอนุสรณ์สารแห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อทำพิธีห่มผ้าพระเจดีย์ชัยมงคลสักการะพระพุทธรูปปางสายญาติสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนที่พลเอกประยุทธ์เข้ากราบสักการะพระบรม ราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรม พระนเรศวรมหาราชได้ถวายดาบเมื่อรับดาบจากแท่นวางจากเจ้าหน้าที่ปรากฏว่าดาบที่ถวายกลับหลุดหล่นลงจากแท่นใส่ท้องแขนพลเอกประยุทธ์เบาๆดีที่ดาบยังใส่อยู่ในฝัก ทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ก็ถ้าพูดอย่างนี้แล้วนี่บางทีมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ใช่ลางร้ายขึ้นอยู่คนตีความถ้าเกลียดนักก็บอกว่าเป็นลางร้ายถ้ากลางๆก็บอกว่าคือ สับเพร่า ไม่ระวังหรือพลเอกประวิตรก็ แก่แล้วก็ไม่รู้จักแก่ยังเที่ยวไปขึ้นบันไดไปไหว้พระไหว้โน่นไหว้นี่เพื่อหาความเป็นสิริมงคลก็เลยต้องลื่นตกมา แต่ของพลเอกณัฐพลนั้นมันมีประเด็นที่ผมต้องพูดว่ากันว่าแม้กระทั่งศาลหลักเมืองยังไม่อยากให้คุณณัฐพลเข้าไปในศาลหลักเมืองเลย ถึงให้ลื่นล้มเป็นการเตือนว่าเฮ้ย เข้าไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ควรจะมาใส่ใจหรือเปล่า แต่ผมบอกต้องเอามาใส่ใจนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเป็นพลเอกณัฐพลเนี่ยผมไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตผมดี ประชาชนทั่วประเทศไทยเนี่ยเยอะมาก เขาดูถูกเหยียดหยามพลเอกณัฐพลมาก แล้วเขาก็ตั้งข้อสงสัย กับคุณอนุทินชาญวีรกุลอย่างมากมายเลยว่าทำไมต้องเอาพลเอกณัฐพลมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหม มิหนำซ้ำยังตั้งรัฐมนตรีช่วยอีกคนสองคนที่เป็นสายตรงข้ามพลเอกณัฐพลก็คือว่าไม่เห็นด้วยพลเอกณัฐพลในเรื่องการเปิดด่านพลเอกณัฐพลนั้น คือคนที่ขยันเปิดด่าน ก็แสดงจะเอารัฐมนตรีช่วยสองคนได้มากักพลเอกณัฐพล ใช่หรือเปล่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วคุณตั้งพลเอกณัฐพลทำไม ก็ไม่ต้องตั้งสิ พลเอกณัฐพลเป็นรัฐมนตรีช่วยในสมัยยุครัฐบาลอุ๊งอิ๊งและมาได้ว่าการกลาโหมเนี่ย ในทางการเมืองเขาบอกเส้นแข็ง แต่ในทางลับแล้วเนี่ย เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีตั๋วอยู่ในมือ เหมือนตำรวจได้รับการแต่งตั้งเนี่ย ผู้ใหญ่จะถามว่าให้มึงยาวตำแหน่งนี้มึงมีตั๋วมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีตั๋วไปไหนก็ไป ใช่ไหมฮะ ก็ปรากฏว่าเช่นฉันใดฉันนั้นก็เลยมีคำถามว่า ตั๋วใบไหนของพลเอกณัฐพลนั้นมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน จนกระทั่งพลเอกณัฐพลเนี่ยซึ่งไม่มีผลงานอะไร เวลาไปเจรจากับเขมรเจรจากับเขมรก็เอาอกเอาใจเขมร เหมือนเขมรเป็นพ่อ ไม่ยอมเจรจาจากจุดแข็งของเรา ง่ายๆแม้กระทั่งการที่จะต้องเก็บวัตถุระเบิด แทนที่จะบอกให้เขมรเป็นคนเก็บเพราะว่าเป็นคนวางกลับบอกมาร่วมกันเก็บ และพอผมถามถึงเรื่องการเปิดด่านท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าผมเนี่ยเป็นคนแรกที่พูด ว่าพลเอกณัฐพลในยุคอุ๊งอิ๊งนั้น สั่งให้เปิดด่านที่จันทบุรีและตราด คือคิดว่ามันไกลมันไม่ใช่อยู่แถวภาคสองนึกออกไหม มันโน่นลงไปที่หน่วยนาวิกโยธินตอนแรกก็ไม่เข้าใจทำไมต้องจันทบุรีและตราด เพื่อส่งสินค้า อ้างพูดซะดีนะว่าส่งครั้งแรกก็เอา3คัน5คันก่อนถ้าไม่มีปัญหาก็เพิ่มเป็น10 20 30คัน แต่ซ่อนเร้นว่าเมื่อเปิดด่านแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่รถยนต์ที่เข้าได้อย่างเดียวมันก็มีคนเข้าและออก ตลอดเวลาผมก็ยังสงสัยว่าทำไมเพราะอะไร แต่พอโดนโจมตีหนักเข้าก็เลยสั่งให้ปิดด่าน เพราะคนรู้ทัน จนกระทั่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมเอาเรื่องของการ สร้างบ่อนที่ล้ำชายแดนไทยที่จันทบุรีและตราดออกมาแล้วมีไอ้ออกยาของเขมร เจ้าของสัมปทานป่าไม้ สายบุญราณีเมียของฮุนเซนกับอีกคนหนึ่งเสียพักซึ่งเป็นสายฮุนเซน อะไรนะ
ตีเพียบ
เตรียมเพียบ
ตีเพียบตี
สายฮุนเซนเข้ามาร่วมผมก็เลยเพิ่งอ๋อมีหน้า มีการสร้างถนน4 เลนจากในประเทศไทยและฝั่งไทย วิ่งตรงไปที่ด่านที่จะเข้าบ่อนการพนัน ผมถามว่าไอ้ตัวไหนอีตัวไหนเป็นคนสั่งให้สร้างถนนเส้นนั้นสร้างเพื่ออะไร ไม่ได้สร้างเพื่ออะไรนะผู้ชมก็สร้างเพื่อนำพานักเล่นอำนวยความสะดวกเส้นทาง4 เลนเพื่อไปยังพรมแดนเพื่อจะเข้าไปบ่อนมัน ผมก็เดินถึงบางอ้ออ๋อมีหน้า พลเอกณัฐพลออกยากลาโหมคนนี้ขยันขันแข็ง อะไรก็จะขอเปิดด่าน ขอทดลองเปิดด่านที่จันทบุรีและตราดก่อน อ๋อมีหน้าก็มึงสร้างบ่อนกันเอาไว้แล้วสร้างถนนไว้รองรับแล้วเงินทองทั้งนั้น ฟังแล้วเซ็งไหมท่านผู้ชม ผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีปัญหามาก แล้วคุณณัฐพลคุณมานั่งตำแหน่งนี้ได้ยังไงเนี่ยอนุทินคุณเอาตั๋วใครมาเนี่ยงานนี้คุณถึงยอมให้นั่ง